ในช่วงฤดูการท่องเที่ยวปลายฝนต้นหนาวแบบนี้นะคะ สิ่งหนึ่งที่นักอนุรักษ์มักจะนิยมไปชื่นชมความงดงามกันก็คือดอกไม้หายากตามสถานที่ต่างๆค่ะช่วงบ้านฉันวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปสำรวจพลับพลึงธารค่ะ
ค่ะ
พืชน้ำที่ถือว่าเป็นตัวชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศของแต่ละพื้นที่ แล้วก็พบหนาแน่นได้เฉพาะในจังหวัดระนอง แล้วก็พังงาเท่านั้นนะคะ พลับพลึงธารในบ้านฉันวันนี้เป็นอย่างไร ติดตามได้จากนักข่าวพลเมืองจังหวัดระนองค่ะ
พลับพลึงธารคือพืชน้ำประจำถิ่นที่หายาก มีให้เห็นเฉพาะในจังหวัดระนองตอนล่าง และจังหวัดพังงาตอนบนเท่านั้น พลับพลึงธารมีดอกตูมสีขาวคล้ายหัวหอม ช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้ จะชูดอกให้เห็นจนถึงเดือนธันวาคม เมื่อบานแล้วจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆเต็มลำคลอง วันนี้สมาชิกชมรมเพลินไพรศรีนาคา และกลุ่มอนุรักษ์พลับพลึงธารจังหวัดระนอง ออกสำรวจต้นพลับพลึงธารในคลองนาคาอำเภอสุขสำราญจังหวัดระนอง ซึ่งเป็นแหล่งพลับพลึงธารมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ปีนี้พบว่า สภาพต้นไม้ริมตลิ่งริมคลอง และกองหินที่ทับถมในคลองนาคาจังหวัดระนองกำลังเสียหายอย่างหนัก ส่งผลให้พลับพลึงธารลดลงอย่างมาก พวกเขาช่วยกันเก็บหัวพลับพลึงธารที่ถูกกระแสน้ำซัดหลุดลอย นำกลับมาอนุบาล และจะได้ปลูกลงสู่ลำคลองนาคาอีกครั้ง และหวังว่าจะคืนสภาพได้ในเร็ววัน
ตรงนี้บริเวณตรงนี้เป็นเป็นทุ่งนะครับ แต่ปัจจุบันพลับพลึงธารจะอยู่แนวตลิ่งเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
พลับพลึงธารถือเป็นพืชที่อ่อนแอชนิดหนึ่ง ไวต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม มักตายหรือเน่าเสียได้ง่าย หากสภาพแวดล้อมที่เคยอยู่เปลี่ยนไป งานล่องแพและพลับพลึงธาร กิจกรรมที่คนในพื้นที่ภูมิใจ และร่วมกันจัดขึ้นทุกปี เพื่อส่งเสริมให้มีการรักษาระบบนิเวศคลองนาคา แต่มาปีนี้ต้องงดจัดกิจกรรม เพราะจำนวนพลับพลึงธารที่ลดลง และการพังทลายของคลอง การแก้ปัญหาภัยพิบัติโดยโครงการขุดลอกคลองของหน่วยงานรัฐ
สืบเนื่องมาจากสิ่งหนึ่งที่เราหนีไม่พ้นก็คือ ภัยธรรมชาตินะครับ ซึ่งเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่สิ่งที่มาซ้ำเติมก็คือภัยจากมนุษย์นั่นเองนะครับ ซึ่งมนุษย์เราก็ได้ไปซ้ำเติมแม่น้ำลำคลอง ซ้ำเติมระบบนิเวศ นะครับ ที่เอื้อต่อมนุษย์นี่แหละครับ ดังนั้นเราจึงจำเป็นจะต้อง ร่วมแรงร่วมใจร่วมมือที่จะอนุรักษ์พลับพลึงธาร โดยแท้จริงนะครับ ไม่ใช่ อนุรักษ์แค่เพียงลมปาก แล้วพลับพลึงธารพลับพลึงธารจะคืนสู่คลองนาคาได้ อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์
วันนี้คนในชุมชนและนอกชุมชน พยายามร่วมแรงร่วมใจกัน ที่จะฟื้นฟูสภาพคลองนาคา ให้กลับมามีระบบนิเวศลำคลองที่สมบูรณ์ เพื่อให้ดอกพลับพลึงธารกลับมาบานสะพรั่งและสวยงามดังเดิม เพราะการรักษาพลับพลึงธาร คือการรักษาระบบนิเวศลำคลอง รักษาความสมบูรณ์แห่งห่วงโซ่อาหาร และสำคัญที่สุดคือ รักษาคลังอาหารให้อยู่ถึงลูกหลาน ขอบคุณภาพและเรื่องราวจากคุณพรชัยเอี่ยมโสพล นักข่าวพลเมือง จังหวัดระนองค่ะ